สวัสดีครับ BC Studio นะครับ ก็มาส่งไม้นะครับ งานวันนี้มาจากคุณ Wisarut นะครับ เป็น8จำปา Snake Wood นะครับ จากค่ายนิดคิวนะครับ ตัวนี้จะมีเขียนคำว่า S1 ด้วยนะครับ ที่ป้ายนะครับ ก็จะเป็น number 119 นะครับ ตัวนี้เห็นเขาว่าขายนอกอย่างเดียวนะครับ หัวตัวนี้นะครับเป็นหัว 9.2 นะครับ ขนาดนะครับ 9.2 น้ำหนักอยู่ที่ 17.3 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 56 นะครับ ด้ามอยู่ที่ 28.4 นะครับ เป็นหัว เดอะซันเบอร์ M นะครับ อันนี้ให้เปลี่ยนนะครับ เดอะซันเบอร์ M ทรงพ่อเห็ดนะครับ ใช้กาวยางนะครับ เจ้านี้นะครับ เปลี่ยนหัวนะครับทำความสะอาดแล้วก็ รีวิวนะครับ งั้นเรามาลองดูกันนะครับว่าเปลี่ยนหัวเดอะซันเบอร์ M แล้วเป็นยังไงนะครับ หัวนี่เจ้าของเขา request มานะครับ ถือว่า ไม้นะครับค่อนข้างมี power นะครับตัวนี้ เจ้าของจะเป็นคนที่แทงแบบ เคาะนะครับ เน้นเคาะมากกว่านะครับ จะไม่ได้เน้นจุดมากนะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับไม้นี้นะครับ อันนี้ผมจะออกแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ ใช้จุดช่วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ speed หนักมากเท่าไหร่นะครับ ไม้ออกง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น ไม้คิวที่ออกง่ายเลย นะครับ ด้วยสเปคที่ใกล้เคียงกับที่ผมใช้นะครับ แต่ว่าหัวอาจจะเล็กไปนิดหนึ่ง นะครับ ออกจุดออกอะไรขาวพุ่งดีมากนะครับ ล้นไปเยอะด้วย เพราะงั้น ตัวนี้นะครับใช้หัว The Sun เบอร์ M ได้สบายๆเลย นะครับ ไม้หน้ามีความเก่งพอสมควร นะครับ นะครับ สโตปธรรมดาเลยนะครับขาวก็ล้นเหลือเลย ของเดิมเจ้าของเขาน่าจะติดบูมานะครับยังไม่ได้ลอง นะครับทีแรกมาเปลี่ยนก่อน มาที่ฉากนี้นะครับเหลืองถึงดำ เพราะงั้นแทงตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงสบายเลย นะครับจะล้นด้วยนี่ ขอแก้ตัวอีกรอบนะครับ เหลือครับ กะแทงแค่นี้วิ่งไปนู่นเลยนะครับเพราะงั้นคิวตัวเนี้ยเหลือเฟือนะครับติดกับหัวเดอะซันนี่ power ไม่ต้องสืบครับสบาย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองแทงเป็นสไตล์ผมบ้างนะครับ โอ้โห ยากเลย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ออกสบายมากนะครับก็ อาจจะ ล้นไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วย power เขาเยอะนะครับ ค่อนข้างพุ่งเลยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ดูขาวล้น ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเล่นจุดจริงๆนะครับตัวนี้แทบไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่เลยนะครับ อย่างถ้าอย่างเจ้าของเขาเป็นคนแทงเคาะเนี่ยผมว่าแทงเคาะและแม่นจุดเนี่ย โอกาสที่เดินขาง่ายๆเนี่ยมีสูงนะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบปรับ เรื่องการออกนิดหนึ่งคือถ้าเราออกน้ำหนักเดิมที่เคยออกนะครับขามันจะวิ่งเกินนะครับแล้วก็ถ้าออกสมมุติว่าในจังหวะที่เราต้องการ power นะครับออกกระแทกนะครับอันเนี้ย น่าจะออกยากนะครับ สำหรับที่ยังออกสปีดไม่ค่อยแน่นอนนะครับถ้าออกกระแทกปุ๊บอาจจะปิ้นไปเยอะหน่อย นะครับประมาณนี้นะครับจะดูว่ามันปิ้นนะครับแต่จริงๆคือ ด้วยที่หัวนะครับหัวเล็กนะครับหัว 9.2 เนี่ยโอกาสที่ปิ้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ ถ้าออกนะครับออกธรรมดาหรือเราฝึกออกให้แม่นจุดมากขึ้นนะครับตัวนี้จะทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมแถมให้ลูกหนึ่งนะครับก็ สกรูไกนะครับแต่อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่าไม้ตัวนี้มีความหนักหน้าเล็กน้อยนะครับอาจจะทำให้ สกรูไกยากขึ้นไปอีกนะครับมาลองดูกัน นะครับ ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ที่มีความหนักหน้านะครับ อย่างเมื่อกี้เป็นลูกที่เป็นสกรูนะครับ ถอยได้ประมาณนั้น ทีนี้ไม้หนักหน้าข้อดีมันคือแทงพุ่งขึ้นหน้านะครับ อาจจะแทงสตันก็ได้ครับ ไม่ต้องออก speed หนักมากนะครับ ขาวจะวิ่งไปถึงลูกเป้าได้เร็ว นะครับ มันเลยทำให้ลงง่ายนั่นเองนะครับ เพราะงั้น ไม้ที่มันหนักหน้านะครับ แทงลูกพุ่งจะดีมากนะครับ ก็คือเข้าเป้าได้เร็วนั่นเองนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณ Wisarut นะครับที่มั่นใจนะครับในทางให้ทาง BC Studio นะครับได้มา test ไม้เปลี่ยนหัวคิวนะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็มีสปอนเซอร์ให้ผมด้วยนะครับเป็น ส่วนต่างนะครับส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวมีของแถมกลับไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเคลือบฟิล์มให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นัดรับไม้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า